สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับพอ FC เป็นยังไงครับนี่คือติดตามช่องผมเหรอ
ติดตามค่ะ ติดตามอยู่ค่ะ เพื่อนก็ติดตามค่ะ
โอ้
เพื่อนเป็น FC หมดเลยค่ะ
โอ
หนูเป็น FC หนูทำตามด้วยหนูไปกิน
้ พี่
เพื่อนเพื่อนถ่าย
ของฟรี
อ๋อ
คลิปเร็วด้วย
ขึ้น feed ขึ้น
ซื้อยัง
feed ทุกวัน
ซื้อยัง
ชื่ออุมอิมค่ะ
เลยค่ะ ขึ้น feed ทุกวัน
ชื่ออุมอิม
เอออุ้มอิ่ม
เลยขึ้น feed พวกหนูทุกวันพวกหนูจำคำพูดพี่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เหรอ
ขึ้น feed พวก
โอ้
TikTok ในเฟซก็ขึ้น
แม่นบ่ TikTok ในเฟซโอ้ย
ใช่ค่ะใช่
โอ
ขึ้น feed หมดเลยค่ะ
้ พี่เออ
ใช่ค่ะ
เออ
วันนี้ก็ถ่ายถ่ายเป็น
ใช่วันนี้วันนี้ก็ทำทำทำเหมือน cover นายอัด
ถ่าย cover cover ทั้งวันเลย
พี่ส่วนไปกินหมูกระทะไปกินน้ำพี่บ่
ไปจ้ะไป
เออเดี๋ยวพี่ส่วนพาไปไปกินหาดอกเกียรติบ่
ไปค่ะไปค่ะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวไอ้พาไป
ไปไปวันเสาร์เป็นบ่จ้ะ
พอดี วันเสาร์
โอเคจ้ะอย่าลืมโทรมาด้วย
ไอ้โทรมา เออไอ้โทรมาเบอร์นี้นะ
จ้ะ
เบอร์ตัวน้องหันเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โทรไปเดี๋ยวไอ้ส่วนไปกินได้เลี้ยงไง อยากกินนัง
ขอบคุณจ้ะไอ้มื้อนี้สิไปใส่จ้ะ
วันเสาร์ ไอ้สิเมียบ้านได้ไหม ไอ้มาจากกสินได้มันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวพ่อไปซื้อแนวกินไหม
ยิ้มมาไทยแล้วเนี่ย
เออ
มาถ่ายที่มาถ่ายลูกปู่นะพี่ค่ะ
อันนี้เป็น FC บ้านไหนครับบอกท่านผู้ชมนะ
บ้านดอนค่ะ บ้านดอนยานางค่ะ
โอ้ปะตอนนี้นะแต่ว่าเหรียญสวนสาธารณะมึงนี่นะ
แม่นมาเล่น
เนี่ยจ้ะมามา
โอ
น้ำมาเล่
สู้มือ
้
นทง
ฮะ
เอาพวกหนูไปน้ำได้บ่
เดี๋ยวจังค่อยนัดกันไปกินนั่นนั่นเลยอยู่หาดตะเกียบทำไมเลย
อันอย่าลืมโทรมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวไอ้โทรมา ไม่ยากดอกไอ้โทรมาอยู่ เออนั่นเดี๋ยวเป็นเดนั่นเป็นผู้ใดนั่นหูจักบ่ ฮะ FC ซื้อว่างเด FC อะ ฮะซื้อว่างเด
อัน
ซื้อว่างเดกันนะ
ถูก
ฮะ
ญี่ปุ่น
เป็น FC ไออีหลีบ่ เออซื้อซื้อว่างเด
หนูบอก
อ่ะ
ไป
ซื้อไปโอ้เรียนอยู่ไสนี่ <laughs> เออเรียนอยู่ไส
โรงเรียนเมืองจ้ะ
ฮะ
โรงเรียนเมือง
โรงเรียนในเมืองกาฬสินธุ์โอ้ โอ้แน่นอนเลยมีแต่คนนะคักเว้ย สฟาดมันมีแต่ FC มีแต่ FC ผู้หนารักทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับตายเด้อแน่นอนว่าต้องมาแล้วต้องขอสักคลิปแล้วนี่ผมว่า ขอถ่ายรูปหลายคนเลยเนี่ยในเมืองกาฬสินธุ์ก็มีอะไรเด้ไอ้เจอนะ เออเออ แม่นบ่
ไอ้โคตรชัวร์เลยจ้ะ
โอ้ ครับผมนี่แหละ ตัวเลยรับรองว่าดังโอ้ดาราครับเบิ้ง
อยากอยากอยากดังคือไอ้ให้ยังได้ดี
ดารา
อยากดังคือไอ้ให้ยังได้ดี
อยากดังดิไปน้ำไอ้เด้อ
ว้าว
ไปน้ำไอ้ อยากดังก็ไปน้ำไอ้ครับเออ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมือแรกสนุกไปเบิ้งคลิปไอเด้อไอลงเด้อ
ครับขอบใจครับขอบคุณหลายๆ เออนี่แหละครับคลิป
ไอ้ ไอ้สาวโลเทจ้าคือได้สาวงามเพีย
คลิปครับ คลิป แมนบัว
ได้สาวงามเพีย
โอ้แมนอยู่บ่
อุ้ยผู้สาวคืองามเพียจ้า
โอ
มานี่เลยมึงมา
้ เอ้ยเยอ
โอ้ยอย่าไก่มูหลายอย่าไก่มูน้องหลายไอ้
ะ